พี่ทำเนี่ยแหละ
อย่าเพิ่งดิเดี๋ยวพี่ไม่เอาอย่าเพิ่งไลฟ์อย่าเพิ่งไลฟ์รอให้พี่
ค่ะ ทำไมอ่ะ
test บอกให้เสร็จก่อนว่าเราทำอะไรบ้างมันได้ไม่ต้องเสียเวลาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ๋อ รอ
ไลฟ์ ไม่ไลฟ์มาเอาใหม่
เนี่ย
ปึ๊บ
Okay,
อันที่หนึ่งเรา
you could have 2 hands.
ab day นะคะปึ๊บเดินเดินเดิน
Right,
ขึ้น
อ่ะ
10.
เดิน แต่ก่อนที่จะทำท่านี้นะ
ค่ะ
ไม่ไลฟ์นะ
ยัง
อย่างปึ๊บวิ่งก่อนหนึ่ง
ไลฟ์ได้แต่ว่าไม่เห็นพี่ไงเห็นแต่หนู
โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็
ดูอยู่
mountain climber
ท่าแรกโหดมากอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จากนั้นค่อยมา walk อันนี้
ครั้งละ10
ครั้งละ10วิ่งก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ mountain climber 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จากนั้นก็ค่อยมาอันนี้ walk แล้วขึ้นขาปึ๊บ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 10ครั้งพอ20ครั้งเสร็จ
ค่ะ ค่ะ ตายแน่ท่าโหดโหด วันนี้เราจะมาออกกำลังกายให้ดูค่ะหายไปนาน
มาที่ลูกบอล ลูกบอลลูกบอลขึ้นแล้ว walk up ย่อ
เล่น แอปนะคะ
บิด up บิดจำได้ป่ะครั้งละ10จากนั้นปุ๊บ sit up and twist ลงไป sit up ขึ้นมา twist ซ้ายขวาปึ๊บ
อืม
ลง push up
อืม
twist
ค่ะ
นะจากนั้นปุ๊บ
จำได้ไหมลืมละ
มาที่ free fall เห็นไหม
ลืมละทำอะไรบ้าง วันนี้ครูโหดวันนี้หน้าเป็นสิวเต็มเลยเดี๋ยวจะไปเจาะสิวดูดิ
Free fall
สิวปูดอะ เนื่องจากไม่ได้พักเลย
lunge ปึ๊บ oblique oblique
ค่ะ
oblique เสร็จแล้วจะ full hand ต่อก็ได้ปึ๊บ
ดูท่า
แล้ว up ขึ้น
แอบดู โหดมากค่ะ
แล้วลง โอเค แล้วก็มา TRX
เป็นเทรนเนอร์ที่โหดสุดแล้วอะ เขาว่ากันว่า
เดี๋ยวนะ TRX พี่ให้ heart rate up
นี่เราแอบถ่ายนะ
jumping jumping
ค่ะ
jumping lunge
ค่ะ โอ้ยกี่ท่าแล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้วเนี่ย
jumping lunge
<laughs> เหมือนเยอะกว่าเดิม
เอาแค่นี้พอจบแล้วปึ๊บลงไปจำท่า inside plank ได้ไหม side แล้ว crunch
จำไม่ได้ หนูจำไม่ได้ อ๋อ
จำได้แต่จำไม่ได้
จำได้แต่จำไม่ได้
และจำได้ว่าทำไม่ได้ Side up crunch
โอ้ยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วว่าท่าแรกก็เหนื่อยละ
เบียด แล้วก็ turn ปึ๊บ up side ปึ๊บ crunch แล้วก็สุดท้าย
โหดอะโหด
ลูกบอล climbing
สายโหดมาเอง ค่ะ
โอเค ให้ดี session
ทั้งหมดกี่ท่าคะเนี่ย11ท่า
หนึ่งวิ่งวิ่ง cardio วิ่งหนึ่งสองต่อ10
อ๋อวิ่ง
10 10
วิ่งแบบไฮฮิล
วิ่ง high knee 10ครั้ง วิ่ง1 2 3 10แล้วก็ mountain climber 10แล้วก็ท่าที่สาม walk ติ้งติ้ง
อันเนี้ยโหดอันนี้โหด
10ท่าที่สี่ปุ๊บ ลงขึ้นลง แล้วก็ท่าที่ห้าปุ๊บ ท่าที่หกเจ็ด
ค่ะ
รอบวงจรข้างข้างแล้วก็ตรงกลาง
อ๋อโอเค
ท่าที่แปด jumping lunge
ค่ะ
ท่าที่เก้า side plank แล้วก็ท่าที่10 10ท่า 10ค่ะ เมตรรอด
คิดถูกปะเนี่ยที่ไลฟ์เนี่ย
timing แล้วกัน
มันเริ่มแล้ว เพราะว่าทุกคนบอกเราไม่ค่อยไลฟ์ นี่ไง มาดูเราออกกำลังกายกับพี่แอนนะคะ
timing
แค่ท่าแรกก็รู้
พี่ว่า timing ดีกว่าแต่แล้วว่าให้เป็นเซตงั้นเราเป็น timing นะ
โอ้ย เป็นเซ็ตก็ตายสิพี่ออมนี่
ใช่ถูกต้องค่ะ พี่ก็ต้องบอกใหม่อยู่ดี
สายโหดสายโหด คนนี้นะคะ มาเรียนได้นะคะ มาฝึกได้นะคะ ชื่อพี่ออมค่ะ
ได้
สายโหดจริงจริง
30 เมตร
จริงจริงจริง
จะเริ่มดูนะคะว่าบีเราจะเห็นว่าบีตอนจบตายอย่างไร
เราเปิดเพลงไหม ได้มาก เปิดเพลงนะ เราจะเปิดเพลงกัน เขาไม่เปิดเพลงหรอ เราขออนุญาตเราเปิดเพลงได้ไหม
พี่เดี๋ยวพี่เอาเพลงให้ แดนมันมา เอาแบบว่า
อายนะเนี่ย
ไม่ต้อง jumping lunge ใช้ jumping lunge ธรรมดาไม่ต้องใช้
ไม่รู้ว่า ฆ่าตัวเองในไลฟ์เนี่ย
TRX ช่วย jumping lunge ไม่ต้องใช้ TRX ช่วย
อ๋อโอเค
ไม่ต้องใช้ TRX ช่วย
เรารู้แล้ว เราตั้งไว้ตรงนี้ได้ค่ะ
ปึ๊บ running high knee เตรียมพร้อม
เห็น
มุมมันแคบไง
นี่ไง
เดี๋ยวนะ
ได้ละเราก็ไม่ยืนใกล้ๆทุกคนก็จะเห็นเราเห็นปะ แต่เราจะไม่เห็น
ได้อยู่
ได้อยู่
ก็เห็นดีเลย
ขี้โกงนี่หว่า พี่โกงถือเคยเห็น
พร้อมเดี๋ยวพี่ถือให้อันที่หนึ่ง running high knee ปึ๊บ
ไม่ส่งอะไร
running high knee พี่อยากให้อยู่บนลูกบอล ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้ว mountain climber จับมือจับลูกบอลได้มือ on the ball มือ on the ball mountain climber ให้มันลำบากขึ้นไงอุ๊ย sorry พร้อม
ได้ปะคะ พี่ลองกลับด้านได้ กลับกล้องไง
เอาละอ๋อโอเค ไปค่ะ
จับเวลา จับเวลา ไม่ง่ายเลย อันนี้เราจับเวลาอยู่แล้ว จับคนนั้นด้วย รู้แหละเจ้าของเพจว่าจริงๆจะหลุด จริง
ใครอยากเห็นกางเกง
วันนี้เรามาสายฮานะคะ เราไม่ใส่สุรอ
ปึ๊บโอเคเอาสายตาเลย <laughs> โอเคค่ะ
สายฮาค่ะ
มือวางบนลูกบอลได้ไหม ลองซิ พร้อม เซต
แรงก็ไม่มี
ปึ๊บ ไปค่ะ Good ดีมาก
โฟกัส
ซ้อม balance นี้แล้วไปที่ลูกบอลต่อนะคะ
บอลโหดมาก
ใครอยากเห็นก้นบีบ้าง พี่ซูมให้เห็นชัดๆ โอเค ลูกบอลค่ะ มา
อันนี้ไม่รอด
walk high walk out เล็กๆค่ะ set ไปครับ ไปค่ะ ไปเรื่อยๆ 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 ไปเรื่อยๆอ่ะเราทำไมชนกันล่ะคะ ไฟแดง up kick your leg up good good ดีคะ เรากำลังมองคุณอยู่ยิ้มให้แฟนคลับนิดนึง
เสียสมาธิ
โอเค เราซูมเอาครับ โอเค หยิบลูกบอลค่ะ standing twist หยิบลูกบอล standing twist หยิบลูกบอล
โอเค
ย่อ standing ปึ๊บแล้วบิด พร้อม
โอเคพี่แอนสู้
ปึ๊บ ไปค่ะ ย่อ บิด good up standing ขาข้างหนึ่งทีละข้าง up standing twist ด้วย หันมามองทางนี้ twist แล้วหันมามองพี่ twist ยกขาแล้ว twist เอาใหม่ ยกหันแล้ว twist twist ทางนี้ด้วย หัน ยกขาแล้ว twist
เข้าใจละ
standing twist that's it standing twist เปลี่ยนข้าง opposite ขาให้ feeling something มา set position ค่ะ เราจะรู้ set ค่ะ everybody set set ย่อขา set บิดซ้าย up standing บิดขวา good good turn เห็นชัดๆ twist ด้วย and up ขึ้น and twist to my twist ทางนี้ twist ทางนี้ แล้วลงไป twist อีกข้างหนึ่งอ่าฮะ sit up and rotation ยังใช้ลูกบอลอยู่ sit up sit up bend your knee sit up oblique ค่ะ twist request cardio app ต้องยอมนิดนึง sit up sit up ขึ้นมา แล้วขึ้น sit up แล้ว twist แขนเหยียดตรงนบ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 แขนเหยียด twist ใช่ sit up twist and twist สองข้าง up sit up แล้วก็ twist and twist rotation sit up ไม่ต้องลงไปเยอะ ลงไปนิดเดียวพอ ช้าๆ ไม่ต้องรีบ twist ลงไปนิดเดียวพอ นิดนึง up แล้วขึ้นมา good rotate rotate ลงไปนิดเดียวพอ good good free form ครับ 3D free form oblique crunch ก่อน มา oblique crunch เปิ๊บสู้ๆครับ มา ไปค่ะเปิ๊บ both knee to elbow good lock turn ยังไม่ต้องกลาง เดี๋ยวตรงกลางอีกรอบหนึ่ง side to side ก่อน good side to side nice good โอเค คราวนี้พาย forearm แล้วยกก้นขึ้นให้สูง forearm down ลงไป forearm down แล้วยกก้นให้สูงมาค่ะปึ๊บ มาปึ๊บ ไปค่ะ มาแล้ว up ไปค่ะ ยก good เหยียดขาให้ตรง
ทำไงให้มันได้สูงกว่านี้
มันอยู่ที่ mobility เราความตึงทำยังไงคะคุณ ช้าๆ ตัวเราไทยไงคะ เออ ใช่ แล้วค่อยๆ อันนี้คือ posterior ค่ะ คือด้านหลังเราตึง จากนั้นทั้งคู่จะขึ้นไป jump นะคะ pump up heart rate อีกครั้งหนึ่ง
จับไหน
jump jumping lunge เตรียมพร้อม
อ๋อโอเค
jump เปิ๊บ5 4 3 2 jump
เราใช้ TRX ไม่ได้
ไม่ใช้แล้วไปค่ะปึ๊บย่อไม่ทันแล้วปึ๊บ Good move like a tiger มีคนบอกว่าแม่เสือสาว
ตาย
โอเค ใส่ขาไปTRX เลยครับ side plank สวยๆ oblique crunch ยกก้นขึ้น
ยังไงนะ
มา side plank แล้วยกก้นขึ้นไงคะ เอียงขาปึ๊บ มาหลุดเฟรมปึ๊บไปค่ะ มาขึ้น drive up ใช่ ไปเลยค่ะ up
แกว่งมากเลย
ให้นิ่ง ๆ อย่าแกว่ง
ยากปะ
เข่าชิดติดกัน
รัว
Turn
เจ็บมากเลย
โหดสุด
เป็นไงคะ มาอีก side หนึ่งอีกด้านหนึ่ง
ได้ได้ได้
ข้างเนี้ยตาย
ไปค่ะ อย่าลืมสุดท้าย bridging counter pose นะคะ ส้นเท้าอยู่บนลูกบอล มีคนบอกว่าอยากมาเช็ดเหงื่อให้
มาเร็วมาเร็ว
มีคนคิดถึงพี่แอนด้วยแหละ
โอเค
มา นอน เอาลูกบอลค่ะ bridging ส้นเท้าวางบนลูกบอล ส้นเท้าถอยไปเท้าขาหน้าแข้งไปครับ up
แค่ยกเรานิ่งๆพอใช่ไหมคะ
ใช่แล้วตัวยืด โอเคหนึ่งเซตผ่านไปเป็นอย่างไรบ้างให้สัมภาษณ์หน่อย
ตายค่ะ ตายค่ะ เนี่ยค่ะเทรนเนอร์โหดมากกลัวค่ะ <laughs> ไปแอบดูคอมเมนต์ ค่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนเชือกเลยอ่ะพี่ออมเชือกกลมมันจะหลุดยาก
โอเคเหงื่อยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ต้องอีกรอบ
อันนี้คือเชือกที่มันให้มามันหลุดบ่อย
ไหนดูซิ
หรือมันเป็นที่ material
มันเป็นที่เชือกแหละเชือกตัวเชือกในเชือกสายเงี้ยมันจะเป็นเชือกไนลอนมันก็จะหลุดบ่อย
เชือกมันแบน
โอเค
คือเชือกแบนก็ได้แต่ควรจะไปหาที่เป็นแบบ
เดี๋ยวต้องเล่นต่ออีกรอบนะคะจะดูปะ
ข้างล่างนี่แหละแต่ผูกมัดอีกรอบนึงมัดที่มัน
ดูไหม เหนื่อยมากค่ะ
แล้วก็มัดต่อ
วันนี้ทำอะไรกันอยู่คะ ก็ถ้ามีเวลานะคะ ต้องหมั่นออกกำลังกายกันนะคะ ก็จะช่วยให้ใจเรา ชุ่มชื้น เลือดไหลเวียนดี แล้วก็จะดูเด็กตลอดเวลา นี่ <laughs> พี่แอนโอเคไหมสัมภาษณ์
ฮะ
โอเคไหมคะ
กินน้ำก่อนนะ
<coughs> โอ๊ย ตลกปะ <laughs> วันนี้เรามาสายฮานะคะ เราไม่สายสวย เรามาฮาแล้วกันค่ะ เดี๋ยวก่อน อาทิตย์นี้ขอดื่มน้ำแป๊บ ไหว เหงื่อแตกแล้ว
ไอเนี้ย ว่าได้
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย จะบอกว่าออกกำลังกายใครๆก็ขี้เกียจค่ะจริงๆแล้ว แต่ทำไมเราถึงต้องออก ก็ต้องออกค่ะ อยากดูดีอยากสวยก็ต้องออกใช่ไหมคะ จริงๆนี่ขี้เกียจมากเลยนะคะ ทุกครั้งที่มาเนี่ยอยากจะบอกแต่เราต้องแบบมีสปิริตต้องฝืนค่ะ อะไรที่เราอยากได้ อยากให้หุ่นดี อยากให้ดูสุขภาพแข็งแรงเราก็ต้องทำถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝากน้องๆทุกๆคนด้วยหมั่นออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ พวก junk food เนี่ย ทานให้น้อยลงก็จะดีค่ะ แต่ตอนนี้เหนื่อยมากค่ะ เป็นลม พร้อมค่ะ เอาไหม
พร้อม มา
นี่ยังไลฟ์อยู่นะ
ยังไลฟ์อยู่
แล้วสองเวลาเราไลฟ์นะคะ เราก็จะทำให้ฮึดสู้ขึ้น เพราะว่ามีน้องๆดูเราอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องสู้
เจ๊ไม่เลิก
เจ๊ไหวไหมเจ๊ เจ๊ไหวไหม
มา เจ๊
จะได้ทำให้เรามีแรงฮึดนะคะฝากค่ะ
ไม่เลิก Mountain Climber
ให้ดูเทรนเนอร์ก่อน
รอบสองเราจะดูนะคะ อันนี้คือของจริง
เนี่ย
จริงๆอะ3รอบ แต่รอบ3เราจะไม่ออกสื่อ
พอรอบสามเริ่มตาย
ไปเปิ๊บเตรียมพร้อม running ไปค่ะเปิ๊บ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไปเลยเริ่มแล้ว nice
จะตาย ดูข้างๆก่อน
ดูคนนั้นข้าง อ๋อ
ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆค่ะ
อย่าตกใจ โอเค plank
ข้างๆน้องอาจจะแบบ
เอามือจับมือจับ
ไม่ไหวแล้ว
เซต plank มือจับลูกบอล มือ hand on the ball ไป ไปค่ะ เหยียดยืด reaching knee to elbow
ท่านี้ได้อะไรคะให้พี่ออมบอก
อันนี้จะคอนะคะ stability shoulder stability หน้าท้อง หน้าท้องคือคอทั้งตัวเลยทำงาน แขนใช้งานด้วย เพราะแขนเราต้องอยู่ให้นิ่ง แขนรู้สึกแขนทำงานด้วยไหม
ทำค่ะ
ต้องถามความรู้สึกทั้งตัวเลยค่ะ
ถามนี้
ปึ๊บ ต้องถามคนทำว่ารู้สึกอะไร โอเค ไปเลยค่ะ balance ต่อไปก็คือจะเป็น balance นะคะ balance เราจะมี balance
เคยดูพวกที่เป็นเทรนเนอร์ไหมที่เขาแบบออนไลน์ตรง YouTube อะ แล้วแบบพูดไปทำไปด้วยอะ
เหนื่อยจะตาย
เก่งมากเลยหนูแบบทำที่บ้านแล้วแบบดูเขาโอ้โหเขาเก่งเรายังพูดไม่ออกเลย
มา walk ปึ๊บ ไปค่ะ
นี่ยังทำไม่สำเร็จเลยอ่ะ
Kick nice ซูมเห็นไหมคะ แขนก็ทำงาน หน้าท้องทำงานอย่างแรง อันนี้ได้ก้นด้วยนะคะ เตะสูงๆ ให้น้องเขาดูก้นพี่บีด้วย <laughs> นี่ออก
ไม่ได้ ก็ขำเว้ย
ได้ glute glute ก้นค่ะ โอเค เมื่อ balance แล้ว standing ค่ะ standing twist คราวนี้จำได้แล้วนะว่า twist ไปข้างไหน
Standing twist โอเค
ลูกบอล ย่อ
อันนี้ก่อน
แล้วบิดชื่นปึ๊บแล้วยกแล้วบิด ใช่ ย่อบิด ลูกบอลออกไกลตัวหน่อยไม่เอาบีง่ายเกินไป เหยียดบอลออกมาปึ๊บเหยียดปึ๊บ เหยียดแขนตรงได้ไหม ย่อแล้วบิด แขนตรง บิดทั้งแขนตรง
เนี่ย
หมุนหัวไหล่ บิด push
มันต้องแบบ concentrate มากเลยอะ
บิด ใช่ มาปึ๊บย่อเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้าง มีสองข้าง มา หยิบค่ะ ลองเหยียดแขนไปตรงๆ แล้วบิดตรงๆ มา push ย่อ push แขนตรงๆ เอาใหม่บิดข้างบิดข้าง ช้าๆพี่ ย่อ ย่อ ปึ๊บ เหยียดแขน แล้วบิด บิดจากหัวไหล่ ปึ๊บ หมุนหัวไหล่มาหาพี่ค่ะ หันกล้อง มา ปึ๊บ ย่อ หันหน้ามาหาพี่บิด นั่นแหละ that's what I want
ไม่สามารถค่ะแล้วเสียสมาธิ
ปึ๊บ control ค่ะ เมื่อกี้เราซ้อม balance บนลูกบอลแล้วไง คราวนี้ sit up and twist rotation sit up ลงไปไม่ต้องลงลึก
เหมือนต้องโฟกัสอะโดนแซวแล้ว
มา เราซูมท่านแล้วนะครับ sit ลงไปนิดนึง แล้วขึ้นมาไม่ต้องเยอะ เหยียดแขนแล้วบิดหัวไหล่ไปทั้งหัวไหล่ปึ๊บ ลงนิดนึงพอ up ขึ้น รู้สึกหน้าท้องไหม บิดจากหัวไหล่ค่ะ บิดจากหัวไหล่ใช่ พี่บี concentrate ตลอดถูกต้อง Good ดีขึ้นไหมรู้สึกมากขึ้นนะปึ๊บ แขนเหยียดตรงแล้วบิดจากหัวไหล่ Good บิดจากสะบัก Nice
ทำลูกบอลหล่นโดนตัวพี่ตาย
มายังไม่เกิดเคยยังคิดอะไรคะนะ
เวอร์
ปึ๊บ คิดได้ยังไงอ่ะ มาไปตอบไม่ถูกเทรนเนอร์คำถามนี้ตอบไม่ถูกเลยค่ะ
มันไม่ได้ตายขนาดนั้นตกบอลแค่นี้
มา free form
ไม่หรออ่ะโอ้ตาย
ปึ๊บ
อันนี้โหด
oblique ค่ะ มา เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ มาแล้ว
มาแล้วเริ่มแล้ว
ปึ๊บ
ข้างๆร้องแบบ
มา อยากได้ก้นสวยไปค่ะแล้ว บอกแล้วไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ
ลองป่ะ Yeah.
โอเค forearm
แต่เขาเหนื่อย
มา มา
อันนี้อะไรกันนะ
forearm ไปค่ะปึ๊บ ไปค่ะ ไปแล้วคุณออกสื่ออยู่นะคะคุณแอน up jump ค่ะ ขึ้นมา jumping lunge มาแล้ว 3 2
โอเค
ไปค่ะ ต้อง โอเค ไปที่ TRX ค่ะ หันหน้ามาทางนี้ก่อน
อยากคอมเมนต์อะไรกันมาคอมเมนต์เลยนะคะนี่จะเป็นรอบสุดท้ายที่เราจะ
มีแต่คนบอกให้สู้ๆค่ะ
ไลฟ์
ทำไมมีคนถามว่าทำไมท่านี้พี่แอนไม่ขึ้น
เหนื่อยเหนื่อย
ช่วยตอบคำถามน้องด้วย
ไม่มีแรงค่ะทำงานเยอะ
ไม่เคยทำได้
เอาแล้ว มันไปแล้วดีกว่า
อัพขึ้นมา รักนะคะพี่บีสู้ๆเพื่อน้องๆแล้ว มีคนบอกว่าทำไมพี่บียิ่งดูยิ่งหล่อเอางานนี้เคลียร์กันเองนะคะ Change
เหนื่อย
เป๊บพี่ซูมนิดนึงมาดูหน้าดูสภาพ Turn Turn
ร้อนไป
Up last one ค่ะ ก่อนไป recovery พี่ทำตามออเดอร์นะจ๊ะแอน
สี่
มีน้องๆเขาคิดถึง
โอ้ยไม่มีแรงเลย
ปึ๊บดูนะคะเข่าเกือบนางเกือบจะติดพื้นนะคะ
อ่ะ
ยกสูงนิดนึง
อ่ะ
ปึ๊บ มีคนอยากซับเหงื่อให้มาค่ะ last one ลูกบอลค่ะ bridging มาแล้ว มานอนส้นเท้า
อะไรเนี่ยอ๋อ
นอนลูกบอลส้นเท้าวางบนลูกบอล ไปครับพี่มีอุปกรณ์ให้พี่บีเขานะคะอันนี้ปึ๊บ17เอาให้นาง
โอ้ย โหดเห็นไหมสายโหดที่ทำนี่ยังไม่พอ
ไป มา last one แล้วเอามือจับไว้ไปค่ะปึ๊บ ยกให้สูง มาแล้ว จับไว้
มันจะร่วง
ลองทินั่นแหละจับไว้ศอกจับไว้ โอเค ส่งกลับไปให้พี่บีครับ
<laughs> ตายคุณค่ะ เหนื่อย มาก ทำงานคอมเมนต์ เป็นงี้ค่ะ ดูดิ ถ้าธรรมดาเขาแบบไม่ยอมนะ ดู ถุงไส้มาโปะท้องอีก หนักไหม ถามเลยว่า หนักไหมหนักมากตอบเลย เหลืออีกค่ะเหลืออีก ประมาณ2 รอบทันไหม ได้อีกรอบหนึ่งค่ะเดี๋ยวหมดเวลาละ เป็นลม โอเคค่ะพี่แอนมีอะไรจะพูดเปล่า
ฮะ
จะไปละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หมดแรงแล้ว
โอเคค่ะไปแล้วเดี๋ยวมาตามอ่านคอมเมนต์ทีหลังแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย